แล้วสัญญาณแบบไหนคะที่เราจะรู้ได้ว่าสัตว์เลี้ยงของเรามีปัญหาสุขภาพช่องปากและฟัน
ง่ายๆเลยก็คือมีกลิ่นปาก ไม่แล้วก็อย่างที่สองก็คือเขาค่อนข้างจะเลือกกินมากขึ้นเขาก็อาจจะเลือกกินอาหารหรือขนมที่แบบนิ่มๆหน่อยอย่างเงี้ยหรือว่าปกติที่ทานอาหารเม็ดแข็งๆได้ใช่ไหมคราวนี้ก็มีอาการแบบมีร่วงหล่นออกจากปากได้เพราะว่าเขาแบบไม่สามารถเคี้ยวได้อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าง่ายที่สุดก็ลองเปิดเหงือกดูก็พบว่าเหงือกเนี่ยมีสีแดงเพราะว่าเกิดการอักเสบของเหงือกก็เกิดขึ้นได้ค่ะแล้วก็มีกลิ่นปากอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือมีปัญหาของฟันละถ้า รุนแรงที่สุดเนี่ยก็คืออาจจะเกิดเป็นเขาเรียกว่าฝีรากฟัน ฝีรากฟันเนี่ยเราจะสังเกตว่าอาจจะมีเห็นเป็นตุ่มๆที่ขึ้นตามนูนขึ้นมาตรงใบหน้า หรือว่าเปิดเหงือกขึ้นมาเนี่ยตรงกรามข้างบนข้างล่างเนี่ยก็มีตุ่มที่เกิดขึ้นได้ ถ้ามันรุนแรงมากเนี่ยก็อาจจะเกิดการปะทุของฝีนั้นๆได้ค่ะ